ภายใต้เงามืดสลัวของแสงคบไฟที่ส่องเลือนลางอยู่ภายในถ้ำเวลานี้ ได้ปรากฏแสงสีแดงละเลื่อสะท้อนออกมาจากดวงตาของนางสมิงร้าย ที่ซ่อนตัวอยู่ในเงามืดของรัตติกาล มันแสยะยิ้มมุมปากมองเห็นคมเขี้ยวแหลมคม พลางจ้องมองมายังกลุ่มชายฉกรรจ์ที่กำลังเดินเกาะกลุ่มกันเข้ามาสู่ความมืดดำของถ้ำลึก โดยที่คนทั้งหมดหารู้ไม่ว่าพวกเขากำลังก้าวเท้าเข้าไปสู่อ้อมกอดของความตาย เรื่องราวต่อไปจากนี้จะเป็นอย่างไร พวกเขาจะมีชีวิตรอดกลับออกมาได้หรือไม่ เชิญ เอฟ ซี ทุกท่านติดตามรับฟังความสนุกตื่นเต้นได้ในนิยายเรื่อง พรานสิงห์ปราบนางสมิง บทประพันธ์โดยอาจารย์ลับแลง แอดมินขอขอบพระคุณมาในณโอกาสนี้ด้วยครับ หาก เอฟ ซี ชื่นชอบ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่ง เขียนคอมเมนต์ให้กำลังใจแอดมินด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ลมพัดยอดไม้สายไหว อันเป็นสัญญาณเตือนว่าอาจจะมีฝนตกในไม่ช้านี้ พรานสิงห์หยุดเดินแล้วเงยหน้าขึ้นมองท้องฟ้า ก่อนจะพบว่ามีกลุ่มเมฆดำลอยมาปกคลุมเหนือทิวเขาฝั่งตรงกันข้ามที่แกและชาวคณะกำลังจะเดินทางกันไป ดูท่าฝนกำลังจะตั้งเขา พวกเราหาที่พักกันก่อนเถอะนาย พรานสิงห์หันไปบอกกับชาวคณะ คนในคณะนี้ประกอบไปด้วย พันโทศิลป์นายทหารจากค่ายทหารดังแห่งหนึ่งในภาคกลาง อีกคนคือสุทินน้องชายของพันโทศิลป์ตามกันมานั้นก็คือกำนันผล และคนติดตามอีกสามคนอันประกอบไปด้วยไอ้มิ่ง ไอ้เวียง และไอ้คอน ทั้งหมดเจ็ดคนกำลังเดินทางเข้าป่าผาสูง ซึ่งเป็นป่าใหญ่กินพื้นที่ระหว่างชายแดนไทยกับประเทศพม่า ด้วยเหตุผลการตามหาขุมทรัพย์ตามลายแทงของทหารไทยที่ไปร่วมรบที่เชียงตุงเมื่อหลายสิบปีก่อน แผนที่ลายแทงนี้พันโทศิลป์ได้มาจากเจ้านายท่านหนึ่งที่ได้รับมรดกตกทอดเป็นลายแทงโบราณของบรรพบุรุษที่ได้บันทึกเล่าถึงสมบัติเก่าแก่ที่ซุกซ่อนอยู่ในถ้ำแห่งหนึ่งของประเทศพม่า ป่าผาสูงคือผืนป่าที่กินอาณาเขตกว้างใหญ่ตั้งแต่แนวเขตฝั่งประเทศไทยยาวไกลเข้าไปถึงเขตเมืองเชียงตุงและเป็นแหล่งน้ำแหล่งธรรมชาติที่อุดมสมบูรณ์อีกแห่งหนึ่ง ป่าผาสูงแห่งนี้มีถ้ำแห่งหนึ่งใกล้ๆกับเขตแดนเมืองพะยากที่แห่งนั้นเองปรากฏในลายแทงแผนที่ว่าเป็นที่เก็บสมบัติมากมายมหาศาลที่นายทหารในอดีตขนกันออกมาไม่หมด การเดินทางในครั้งนี้มีอุปสรรคเรื่องการข้ามเขตแดนและนายทหารพม่าเป็นอุปสรรคอันใหญ่หลวง ดังนั้นพันโทสินจึงจ้างวานพรานสิงห์ซึ่งเป็นคนในพื้นที่และชำนาญเส้นทาง โดยพรานสิงห์มักใช้ชีวิตไปมาระหว่างแม่สายและเมืองเชียงตุง ผ่านเมืองพะยากท่าขี้เหล็กอยู่บ่อยครั้งจนกระทั่งชำนาญเส้นทาง พรานสิงห์ยังเล่าถึงสรรพคุณของแกเองว่าแกรู้จักกับทหารพม่าเป็นอย่างดีเรียกได้ว่าสนิทสนมกันพอสมควรอาจจะได้รับการช่วยเหลือจากทหารเหล่านั้นเพราะพรานสิงห์เองก็เคยมีบุญคุณกับคนเหล่านั้นอยู่ไม่น้อย พอตกลงว่าจ้างพรานสิงห์ให้นำทางในครั้งนี้แล้วทั้งหมดก็ออกเดินทางกันอย่างทันทีโดยให้พรานสิงห์หาลูกหาบคอยช่วยเหลือสามคนนั่นก็คือไอ้เวียงไอ้มิ่งและไอ้ขอนนั่นเอง ทั้งหมดเดินทางเข้ามาในป่าผ่านชายแดนมาได้หนึ่งวันแล้ว วันนี้พวกเขาจึงอยู่ในป่าเมืองท่าขี้เหล็กซึ่งหากอ้างอิงตามแผนที่ในลายแทงแล้วจากเมืองท่าขี้เหล็กเข้าไปสู่เมืองพะยากตัวถ้ำที่ว่าจะซุกซ่อนตัวอยู่ระหว่างรอยต่อของเมืองท่าขี้เหล็กและเมืองพะยากนั่นเอง ลมยิ่งทวีโหมรุนแรงกว่าเดิมพรานสิงห์รีบเดินนำขบวนชาวคณะไปยังเชิงผาแห่งหนึ่งซึ่งเพียงพอที่จะใช้เป็นที่พักได้ด้วยเพราะใกล้ค่ำแล้วพรานสิงห์จึงให้ลูกหาบทั้งสามไปหาฟืนมาก่อกองไฟ ยังไม่ทันที่ทั้งสามคนจะหาฟืนกลับมาฝนก็เทกระหน่ำลงมาอย่างไม่ลืมหูลืมตา ฟืนถูกแยกกองออกเอาไว้บางส่วนเพราะถูกน้ำฝนจนเปียกชื้น ความชื้นทำให้จุดไฟติดยากดังนั้นจึงต้องก่อกองไฟให้ลุกโชนเสียก่อนจึงจะสามารถนำฟืนที่เปียกใส่ลงไปได้ ฝนหลงฤดูหรือยังไงพราน สุทินหันไปถามนายพรานที่ยืนอยู่ตรงปากถ้ำมองสายฝนที่เทลงมาอย่างไม่ยอมให้ขาดสายไม่นานน้ำก็เจิ่งนองพื้นความหนาวเย็นเข้ามาแทนที่ยังดีอยู่หน่อยที่ได้ก่อกองไฟพอที่จะคลายหนาวไปได้บ้าง ถ้าจะเป็นฝนหลงฤดูจริงๆครับนายไอ้เวียงบอกแทนนายพรานแถวนี้ฝนมักตกไม่เป็นเวล่ำเวลานึกจะตกก็ตกไม่อยากตกก็แล้ง พรานแล้วอีกไกลไหมกว่าจะถึงจุดหมายในแผนที่นะพานโทสินถามบ้าง จากตรงนี้ไปก็เหลืออีกแค่นิดเดียวตอนนี้เราอยู่ในเขตเมืองท่าขี้เหล็กแล้ว ผมก็เกรงว่าทหารพม่าจะมาพบเห็นเขาเสียอีกที่ไหนได้กลางป่าแบบนี้ไม่เห็นมีทหารสักคนพันโทสินเอ่ยขึ้น ทหารพวกนั้นมันอยู่แต่แถวเขตชายป่าเขตในเมืองกลางป่าแบบนี้มันไม่เข้ามาให้เสียเวลาหรอกพรานสิงห์บอกแล้วนิ่งมองสายฝนที่บัดนี้ซาเม็ดลงไปบ้างแล้ว จะออกเดินทางต่อก็คงไม่ได้แล้วใช่ไหมพรานกำนันผลถามบ้าง ใช่กำนันนี่ก็สี่โมงเย็นเข้ามาแล้วอีกไม่นานดวงตะวันก็จะลับภูเขาถึงแม้จะเดินทางกันต่อคงไปไหนได้ไม่ไกลหรอกสู้พักตรงนี้พรุ่งนี้ก็เดินทางกันรวดเดียวเลย สักพักฝนก็หยุดตกท้องฟ้าคลี่คลายได้เพียงครู่เดียวรัติการก็โอบแขนกอดพื้นป่าแห่งนั้นเอาไว้ ความชื้นโชยไปทั่วด้วยแรงลมป่าทั้งผืนกลับเงียบสงบแปลกประหลาดอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อนแม้แต่คืนก่อนๆที่ผ่านมายังพอได้ยินเสียงสิงสาราสัตว์อย่างน้อยๆก็พวกแมลงที่มักส่งเสียงร้องระงมไปทั้งพงไพร แต่วันนี้ทุกอย่างกลับนิ่งเงียบแม้แต่พรานสิงห์เองก็แปลกใจ กระทั่งความมืดปกคลุมอย่างเต็มตัวพรานสิงห์จึงก่อกองไฟขึ้นอีกกองตรงปากทางเข้าถ้ำ ในขณะที่ชาวคณะคนอื่นๆต่างแกะห่อข้าวออกมากินแล้วเอนหลังลงพิงกับผนังถ้ำเพื่อพักผ่อนให้คลายจากความเมื่อยล้าต่อการเดินทางมาทั้งวัน เวลาผ่านไปเพียงครู่เดียวจู่ๆพรานสิงห์ก็ไหวตัวเยือกเมื่อสองหูได้ยินเสียงเคลื่อนไหวอยู่ไม่ไกลจากที่พักพร้อมกระสากลิ่นคล้ายกับกลิ่นสาบเสือ บัดนั้นจึงแน่ใจเหตุใดหลังฝนหยุดตกถึงไม่ได้ยินเสียงสรรพสัตว์ใดๆเลยที่แท้แถวนี้มีเสืออาศัยอยู่นั่นเอง อย่างดีที่พวกเขาได้ที่พักเป็นเพิงถ้ำปิดกั้นทั้งสามทิศเอาไว้เหลือเพียงแค่ส่วนเดียวคือด้านหน้าจึงไม่ต้องระแวงในทิศทางอื่นกรณีอาจจะมีสิ่งชั่วร้ายหรือสัตว์ร้ายหมายเข้ามาโจมตี เสียงของความเคลื่อนไหวนั้นเดินวนเวียนไปมาอยู่ใกล้ๆกับที่พักแปลกที่ไม่พบเห็นแม้แต่เงาของมันประหนึ่งมันล่องหนไร้กายหยาบ ครู่ใหญ่เลยทีเดียวเสียงย่างเดินไปมานั้นจึงกระจายหายไป พรานสิงห์แน่ใจแล้วว่าเสือตัวนั้นคงจะเห็นกองไฟมันได้เดินวนเวียนสำรวจอยู่พักใหญ่ก่อนจะเดินเลี่ยงจากไปโดยไม่เยี่ยมหน้าออกมาทักทาย ฉันได้กลิ่นเสือคอนเดินมานั่งหน้ากองไฟข้างกับพรานสิงห์ มันเป็นเสือใช่ไหมพราน ใช่มันเป็นเสือพรานสิงห์พยักหน้ารับแต่ข้าไม่อาจรู้ได้ว่ามันเป็นเสืออะไรไอ้โค้งไอ้ลายหรือไอ้ดำเพราะไม่เห็นตัวของมัน มันไปแล้วหรือถูกต้องมันไปแล้วพรานสิงห์ดันท่อนฟืนเข้ากองไฟแล้วเอ่ยอีกคืนนี้เอ็งอยู่เฝ้าเวรยามใช่ไหมระวังตัวหน่อยก็แล้วกันที่นี่เป็นเขตเมืองพม่าทำอะไรก็อย่าประมาท จ้าฉันจะย้ำเตือนเรื่องนี้กับไอ้เวียงและไอ้มิ่ง ไอ้คอนพูดคุยอยู่กับพรานสิงห์อีกสักครู่ก็แยกทางไปก่อไฟด้านในส่งสัญญาณบอกเพื่อนและผู้ร่วมคณะส่วนพรานสิงห์ก็ได้มาย้ำเตือนอีกหนหนึ่งว่าให้กลุ่มนายจ้างเบาใจและพักผ่อนกันได้เวรยามคืนนี้ให้เน้นย้ำความปลอดภัยอย่าประมาทเด็ดขาด ค่อนดึกไปแล้วไอ้คอนและไอ้มิ่งรับหน้าที่เฝ้าเวรยามอยู่หน้าทางเข้าเพิงพักแห่งนั้น ทั้งสองนั่งสับประงกด้วยเพราะความอ่อนเพลียจากการเดินทางรอนแรมกลางป่ามาหลายคืน โดยที่พวกมันไม่อาจรู้ได้ว่าบัดนี้มีร่างหนึ่งแบบบางนุ่งห่มชุดผ้าฝ้ายสีดำกลมกลืนกับความมืดเก่าผมมัวอยู่บนหัวใบหน้าคมคายดวงตาเป็นประกายได้ปรากฏตัวขึ้นไม่ไกลจากเพิงพักแห่งนั้นเท่าใดนัก กองไฟลิบหรี่แทนที่ด้วยกลุ่มควันไฟหญิงสาวปริศนานางนั้นย่างเดินใกล้เข้ามาเรื่อยๆด้วยรอยยิ้มที่คมคายมาหยุดอยู่นอกอาณาเขตแสงไฟส่องถึงก็หยุดยืนนิ่ง เมื่อบัดนี้ไอ้คอนกำลังขยับตัวงอเงียขยี้ขี้ตามองไปรอบๆด้วยสัญชาตญาณก่อนมันจะเบิกตามองผู้มาเยือนแล้วพลันตื่นมีสติอย่างทันที เธอเธอเป็นใคร เสียงเรียกจากเพื่อนทำให้ไอ้มิ่งผวาตื่นบ้าง มันทั้งสองมองร่างแบบบางอรชรนั้นแล้วพลันรู้สึกคล้ายกับเลือดลมต่อตีกันภายใน ยิ่งรอยยิ้มของหญิงสาวยิ่งทำให้ลุ่มหลงพะวงหาอย่างประหลาด ฉันชื่อมณีจ้ะพี่ละจ๊ะเป็นใครที่ไหนกันถึงได้มาพักค้างแรมกันที่นี่ มณีทั้งสองเอ่ยชื่อนั้นอย่างเลื่อนลอย ออกมาสิจ๊ะฉันจะพาพวกพี่ไปหาความสุขเองไปหาความสุขได้สิ ไอ้คอนลุกขึ้นยืนในขณะที่ไอ้มิ่งก็ลุกตามพวกมันทั้งสองคลี่ยิ้มอย่างดีใจถูมือถูไม้กำลังจะตามหญิงสาวออกไป กลับต้องผวาสะดุ้งตื่นเมื่อพรานสิงห์เรียกเสียงดัง ไอ้คอนไอ้มิ่งนั่นพวกเอ็งจะออกไปไหน นายพรานเดินออกมาจากด้านในเพิงแกเดินเข้าไปเติมเชื้อไฟก่อนจะหันไปมองไอ้คอนกับไอ้มิ่งสลับกัน เออข้าสองคนเออ มันทั้งสองเมื่อครั้งได้สติกลับไม่อาจให้คำตอบกับตัวเองได้ขับคล้ายคลับคลาว่ามีใครบางคนมาเรียกและชักชวนให้ออกไปทว่าพอหันไปทางจุดนั้นที่ตรงนั้นกลับว่างเปล่า ไม่มีหญิงสาวที่ชื่อมณีบัดนี้เธอได้อันตรธานหายไปเสียแล้ว พวกเอ็งหลับยามกันใช่ไหมทำไมกองไฟถึงได้มอดเชื้อแบบนี้ เออข้าข้าแค่เผลองีบไปไอ้คอนตอบด้วยน้ำเสียงตะกุกตะกัก เมื่อกี้ข้าเห็นพวกเอ็งลุกขึ้นยืนด้วยท่าทางไม่เป็นตัวของตัวเองแสดงว่าพวกเอ็งถูกอำนาจอะไรสักอย่างครอบงำอำนาจลึกลับครอบงำไอ้มิ่งว่าตามแล้วพลันขนลุกซู่ ลมหอบหนึ่งพัดเข้ามาในบริเวณนั้นพลันได้กลิ่นสาบอ่อนๆลอยโชยมาตามแรงลมพรานสิงห์รู้ได้อย่างทันทีว่าเบื้องนอกในยามนี้มีเสือซุ่มซ่อนตัวอยู่หากว่าสองคนนี้เดินเหม่อลอยออกไปคงมีโอกาสได้ถูกเสือขบสมองอย่างแน่นอน พวกเอ็งสองคนเหนื่อยก็ไปพักผ่อนเสียเถิดนี่ก็เหลืออีกตั้งหลายชั่วโมงข้าหลับเต็มอิ่มแล้วจะอยู่เวรต่อเอง ทั้งสองยังอิดออดไม่กล้าไปนอนเสียทีเดียวด้วยเพราะก่อนหน้านี้ได้เกิดเหตุการณ์อันไม่ควรเกิดขึ้นคล้ายครึ่งหลับครึ่งตื่นมีสติแค่เพียงนิดเดียวหลับรู้แค่ว่ามีใครบางคนมาเรียกจากนั้นก็จำไม่ได้ว่ามีเหตุการณ์อะไรอีกมาสะดุ้งตื่นได้สติก็เมื่อพรานสิงห์มาเรียกนั่นเอง กระทั่งพรานสิงห์บอกอีกครั้งไอ้มิ่งกับไอ้คอนถึงได้ขยับเข้าไปในที่เพิงพักเอนตัวลงพิงผนังถ้ำแล้วเผลอหลับไปในที่สุด ฝ่ายพรานสิงห์ได้ดันเชื้อฟืนเข้ากองไฟเติมเชื้อให้ลุกโชนเพราะเชื่อว่าผีสางนางดงหรือพวกสัตว์ป่าจะเกรงกลัวเปลวไฟเมื่อครู่นี้ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเห็นสองหนุ่มลูกหาบลุกขึ้นยืนแล้วทำท่าทำทางแปลกๆเกือบจะเดินออกไปนอกที่พักโดยไม่บอกไม่กล่าวพอเรียกและสอบถามก็เออเออออตอบไม่ได้ นายพรานเชื่อว่าเหตุการณ์เมื่อครู่นี้อาจจะเกิดอำนาจลึกลับบวกกับกลิ่นเสือที่ลอยโชยมาตามลมก็พอจะเดาได้ว่ามันอาจจะเป็นเสือสมิงที่มาหลอกล่อไอ้สองคนนั้น ดีที่เขาเข้ามาพบเสียก่อนไม่อย่างนั้นไอ้คอนและไอ้มิ่งคงได้ลงไปนอนให้เสือขบหัวเละไปแล้ว กระทั่งเช้าพรานสิงห์อยู่เฝ้าเวรยามต่อกลับไม่มีสิ่งผิดปกติใดๆย่ำกลายเข้ามาอีกส่วนหนึ่งมันคงหวาดกลัวต่อพรานสิงห์ที่เหมือนว่าจะรู้ทันมันจึงไม่ได้สำแดงเดชออกมาให้ต้องเจ็บตัว เอาพรานตื่นเช้าจริงนะพันโทสินทักเมื่อแกเห็นว่าพรานสิงห์นั่งอยู่หน้ากองไฟตั้งแต่เช้าตู่ ข้าเฝ้ายามตั้งแต่เมื่อคืนแล้วล่ะนายนายพรานตอบ แล้วคอนกับมิ่งล่ะทำไมไม่อยู่เวรยาม เมื่อคืนมีเหตุการณ์นิดหน่อยมันสองคนเผลอหลับยามจนเกือบถูกสะกดให้ออกไปนอกที่พักดีที่ข้าตื่นมาเห็นเสียก่อนเห็นพวกมันเพลียๆเลยไล่ให้ไปนอนพักตั้งแต่เมื่อคืนน่ะนาย ไม่นานหลังจากนั้นสุทินกำนันผลเวียงและมิ่งกับคอนก็ตื่นมาพร้อมกัน ทั้งหมดรับทราบถึงเหตุการณ์เมื่อคืนจากปากของพรานสิงห์ต่างนิ่งงันไม่เอ่ยคำใดและนึกเสียวสยองหากว่าสองคนนั้นเหม่อลอยเดินออกไปแล้วถูกฆ่าตายในขณะที่ทุกคนต่างหลับสนิทเพราะไว้วางใจเวรยามหากว่าเสือลอบเข้ามาทำร้ายคิดว่าคงไม่รอดกันสักคน หลังเล่าเหตุการณ์ทั้งหมดและกินข้าวกินปลากันแล้วชาวคณะก็เก็บข้าวของและออกเดินทางกันอีกครั้ง ระหว่างเดินทางออกจากที่พักพรานสิงห์ได้ชี้ให้ชาวคณะดูรอยเท้าที่เดินวนเวียนไปมาอยู่ในละแวกนั้น นี่ไงล่ะรอยเท้าเสือเป็นเสือจริงๆด้วย รอยเท้าเสือเหยียบย่ำไปทั่วบริเวณพื้นที่เปียกชื้นด้วยน้ำฝน พบรอยเท้าเดินวนเวียนไปมาอยู่หลายจุดใกล้สุดก็ตรงโคนต้นไม้ลังที่อยู่ห่างจากเพิงพักเพียงไม่ถึงห้าเมตรเท่านั้น เอ็งสองคนไม่รู้ตัวเลยหรือว่าทำไมถึงเดินออกไป กำนันผลหันไปถามไอ้คอนไอ้มิ่งระหว่างที่ออกเดินทางกันต่อ จำไม่ได้เลยกำนันข้าสองคนคับคล้ายคับคาว่ามีคนมาเรียกเรียกอะไรก็ไม่รู้มันเหมือนครึ่งหลับครึ่งตื่นรู้ตัวบ้างไม่รู้ตัวบ้าง พวกเอ็งคงถูกสะกดจิตกำนันสรุป รอยเท้าและอะไรหลายๆอย่างข้าคิดว่าไอ้ตัวนั้นคงจะเป็นเสือสมิง ไอ้คอนไอ้มิ่งต่างพากันขนลุกซู่เมื่อได้รับฟังคำนั้น หากว่าเป็นเสือสมิงที่หลอกล่อพวกมันออกไปมันทั้งสองคนคงไม่มีชีวิตรอดมาเดินทางในเช้าของวันนี้แน่ นาทีนั้นยิ่งเสริมความสยดสยองให้กับมันทั้งสองเมื่อพลันนั้นก็ได้ยินเสียงร้องของเสือดังอยู่ไม่ไกลจากที่นั่นเท่าใดนัก ทุกคนระวังตัวด้วยข้าไม่รู้ว่ามันเป็นตัวเดียวกันกับเมื่อคืนหรือเปล่าพรานสิงห์บอกแล้วเร่งฝีเท้าพาชาวคณะเดินทางออกไปให้พ้นจากที่ตรงนั้นโดยเร็ว ทั้งหมดเดินต่อไปอีกสักพักก็พ้นจากป่าดงตรงนั้น บรรยากาศร่มรื่นชื่นเย็นขึ้นเพราะเพิ่งได้รับน้ำฝนเมื่อเย็นวานธรรมชาติสวยสดนกป่าโบยบินแมลงไพกรีดปีกประสานเสียงกัน พรานสิงห์ชี้ให้ชาวคณะดูว่าหน้าผาสูงชันลูกตรงหน้านี้เองที่อาจจะเป็นจุดที่ตั้งของถ้ำในลายแทง ผู้พันศิลป์ดูเหมือนจะลิงโลดมากกว่าใครเพื่อนเขาดีใจที่ได้พบกับกองสมบัติที่มหาศาลอย่างแผนที่ลายแทงระบุเอาไว้ ความตั้งใจในครั้งนี้ก็เพื่อจะพบกับสมบัติความโลภทำให้ต้องดั้นด้นพาน้องชายและกำนันผลเสาะหาแหล่งซุกซ่อนสมบัติมหาศาลที่ไร้ผู้คนเดินทางไปถึงเพราะอยู่ในป่าลึก แถมยังเป็นป่าในเขตของประเทศเพื่อนบ้านที่มีเรื่องของทหารเข้ามาเกี่ยวข้อง บัดนี้ใกล้ความจริงเข้าแล้วกับสมบัติที่รอคอยอยู่ตรงหน้า อีกไม่ไกลแล้วใช่ไหมพรานกำนันผลถาม บ่ายแก่ๆคงถึงพรานสิงห์บอกแต่จะเจอกับทางเข้าถ้ำวันนี้ไหมคงต้องค้นหากันเสียก่อน ไม่เป็นไรไปให้ถึงที่นั่นก่อนแล้วค่อยว่ากัน ทุกคนต่างลิงโลดติดตามกันเดินตามนายพรานมุ่งหน้าเข้าสู่เทือกเขาที่ตั้งตั้งงานอยู่ตรงหน้า เพียงบ่ายสองโมงกว่าๆเท่านั้นทั้งหมดก็เดินทางมาถึงพรานสิงห์ขอให้ผู้พันศิลป์เปิดดูแผนที่ให้แน่ใจแล้วพยักหน้า เออใช่แล้วตรงนี้แหละปากถ้ำจะอยู่ทางซ้ายมือข้างหน้าผา ว่าแล้วก็หันไปมองยังทิศทางโดยรอบเพื่อหาจุดที่เป็นปากถ้ำก่อนที่จะสะดุ้งโหยงเมื่อพบว่ามีร่างหนึ่งยืนเด่นอยู่ใต้ต้นตะเคียนลักษณะเป็นผู้หญิงหุ่นอรชรแต่งตัวด้วยเสื้อผ้าพื้นเมืองโทนสีดำ ดวงตาของสตรีสาวคนนั้นวาวโลดคล้ายดังมีอำนาจเหนือมนุษย์ นั่นใครกันสุทินเอ่ยเมื่อเขาเห็นเช่นนั้นเหมือนกัน ไม่รู้เหมือนกันทุกคนระวังตัวด้วยข้าดูท่าแล้วเธอคงไม่ใช่คนปกติธรรมดา ว่าแล้วพรานสิงห์ก็เดินนำชาวคณะไปหยุดยืนอยู่ตรงหน้าหญิงสาวที่คลี่ยิ้มเพียงมุมปากแล้วเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนหวาน พี่ชายจะไปไหนกันหรือจ๊ะหล่อนถามแล้วมองไล่ไปทีละคน เธอเป็นใครทำไมถึงมาอยู่ในป่าลึกเช่นนี้คงไม่ใช่คนปกติแน่นายพรานนำทางเป็นคนถาม ฉันชื่อมณีจ้ะอาศัยอยู่ที่นี่เธอแนะนำตัวประกายตาวาวโลดคล้ายดังสำแดงอิทธิฤทธิ์ออกมาอย่างทันที หล่อนกำลังจะสะกดชายฉกรรจ์ทั้งหลายทว่าพรานสิงห์กลับรู้ทันเขาเสียก่อนแกยกปืนขึ้นเล็งไปทางหญิงสาวแล้วเอ่ยเสียงเข้ม เอ็งเป็นใครบอกมาเดี๋ยวนี้ เฮ้อ หล่อนทำท่าเย้ยรู้สึกเสียหน้านิดๆที่ไม่สามารถสะกดนายพรานได้สมใจในขณะที่ชาวคณะคนอื่นบัดนี้กลับยืนนิ่งไม่ไหวติงเสียแล้ว ข้าก็เพิ่งบอกไปแล้วยังไงล่ะว่าข้าชื่อมณี พรานสิงห์มองเห็นถึงความผิดสังเกตเมื่อบัดนี้ชาวคณะยืนนิ่งไปแล้วจึงรู้ได้อย่างทันทีว่าหญิงสาวคนนี้ใช้อำนาจเหนือมนุษย์สะกด คลายมนต์สะกดเดี๋ยวนี้นะแล้วอย่าหาว่าข้าไม่เตือน เออแน่จริงก็จัดการเองสิได้ พรานสิงห์ว่าแล้วก็สวดท่องคาถาพันนั้นลมก็โหมพัดเข้ามาเช่นเดียวกับเมฆที่ลอยมาปกคลุมพื้นที่แห่งนั้นนาทีเดียวกับชาวคณะก็ได้สติขึ้น เกิดอะไรขึ้นหรือพราน ทุกคนถอยไปก่อนเธอคนนี้ไม่ใช่มนุษย์ธรรมดา ทั้งหมดไหวตัวต่างกระชับปืนในมือแน่นแต่กระนั้นก็ถอยออกไปจากตรงนั้นตามคำบอกของพรานสิงห์ ฮ่าฮ่าฮ่ามาถึงถิ่นข้าแล้วคิดหรือว่าจะรอดพ้นไปจนหมดทุกคนจะต้องตาย หญิงสาวนางนั้นหงายหน้าขึ้นหัวเราะดวงหน้ามีขนสีดำปรากฏขึ้นมาแก้วตาเรียวยาวสีเหลืองปากแสยะแยกมีเขี้ยวแหลมคมพริบตาเดียวเธอก็กลายร่างเป็นคนครึ่งเสือ เสือสมิงดำพรานสิงห์อุทานและยกปืนขึ้นเล็งไปยังศัตรูอย่างทันที เสียงปืนดังสะท้านสะท้อนไปทั้งลาวไพนางสมิงชะงักดวงตาขุ่นขวางแต่กันนั้นก็กางกรงเล็บแล้วทะยานเข้าหาพรานสิงห์อย่างทันที ด้วยความรวดเร็วว่องไวนั้นแม้พรานสิงห์จะหลบซ้ายหลบขวาทว่าเพียงพริบตาเดียวนางเสือสมิงก็คว้าหมับเข้าที่ปืนกระชากปืนปลิวหลุดมือจากนายพรานไปอย่างรวดเร็ว ข้าจะฆ่าเอ็งเป็นคนแรกไอ้พรานป่า ว่าแล้วก็อ้าปากเตรียมงับก้านคอของพรานสิงห์แต่นายพรานได้ใช้มือยันหัวของนางสมิงออกแล้วงอเข่ากระทุ้งเข้าช่องท้องของเสือสมิงจนนางตัวงอใบหน้าบิดเบี้ยว โอ้ย พรานสิงห์ตามไปเตะซ้ำจนเอวนางสมิงแอ่นอย่างไร้ความปราณี นางร้องลั่นเซถอยไปอีกด้านพอตั้งหลักได้ก็กระโจนเข้ามาใหม่ โดยครั้งนี้ได้กลายร่างเป็นเสือดำร่างใหญ่ลำตัวเพรียวขนดำเงาคลับพุ่งเข้าหาพรานสิงห์ที่เบี่ยงตัวหลบได้อย่างทันท่วงที รับปืนด้วยพรานไอ้คอนตะโกนบอกแล้วโยนปืนคืนให้พรานสิงห์ นายพรานพอตั้งหลักได้ก็ยกมือรับปืนที่ไอ้คลอนส่งมาใช้ความชำนาญและความรวดเร็วบรรจุลูกกระสุนท่องสวดบริกรรมคาถาแล้วก็ลั่นไก เสียงปืนนัดนั้นดังสนั่นสถานลาวภัยกระสุนพุ่งเข้าเจาะตรงช่องท้องของเสือแรงปะทะทำให้มันล้มกลิ้งลงไปกับพื้นเลือดสีแดงฉานไหลนองออกมาเสือเหยียดแข้งเหยียดขาอยู่ครู่หนึ่งแล้วก็ดีดตัวลุกขึ้นดวงตาเป็นประกายแทนที่มันจะสู้ยิบตากับเบี่ยงตัวหลบวิ่งหายเข้าไปในถ้ำอย่างทันที พรานเสือมันไปทางโน้นแล้ว พรานสิงห์เห็นดังนั้นจึงวิ่งตามไปในขณะที่ชาวคณะติดตามไปอย่างไม่ยอมลดละ รอยเลือดบนพื้นหยดเป็นทางเสือสมิงวิ่งหายเข้าไปในถ้ำเพียงครู่เดียวถ้ำก็มืดจนต้องใช้ไฟฉาย ทั้งหมดวิ่งตามเสือไปอีกครู่เดียวก็ไปถึงโถงถ้ำด้านในซึ่งเต็มไปด้วยกลิ่นสาบสางเหม็นฉุนรุนแรงถึงขนาดต้องยกมือปิดจมูกผนังถ้ำอับชื้นบนพื้นคล้ายกับมีรอยเปียกได้ยินเสียงน้ำหยดติ๋งๆเป็นระยะ พรานสิงห์ใช้ไฟฉายส่องสำรวจไปทั่วห้องโถงแห่งนั้นแล้วไปบรรจบกับกองกระดูกที่กองเป็นพะเนินอยู่ในมุมหนึ่งของถ้ำตรงนั้นเองมีนางสมิงดำยืนอยู่ด้วยอาการเหนื่อยหอบมันกุมตรงช่องท้องที่ถูกยิงดวงตาขุ่นขวาง พวกเอ็งตามเข้ามาหาที่ตายแท้ๆฮ่าฮ่าฮ่า นางหงายหน้าหัวเราะแล้วพุ่งเข้าหาพรานสิงห์อย่างรวดเร็ว พรานระวังด้วยพันโทสินบอกแล้วกันชาวคณะให้หลบไปรวมกลุ่มกันตรงเส้นทางที่เพิ่งเข้ามาแต่ละคนช่วยกันส่องไฟฉายให้แสงสว่างกับพรานสิงห์ เสียงเสือร้องก้องถ้ำแต่ดูเหมือนจะมีพลังอำนาจมากมายในขณะที่พรานสิงห์ประทับปืนแล้วลั่นไกอย่างทันที เสียงปืนดังกว่าเสียงเสือแน่นอนอานุภาพทำให้ร่างที่พุ่งเข้ามาชะงักกลางอากาศดวงตาเหลือกค้างเมื่อคมกระสุนเจาะเข้ากลางแสกหน้าผากอย่างพอดิบพอดี ร่างของนางสมิงดำร่วงลงกับพื้นดวงตาเหลือกค้างเพียงครู่เดียวก็ชักดิ้นชักงอแล้วแน่นิ่งไปในที่สุด มันตายแล้วใช่ไหมพราน พรานสิงห์เข้าไปสำรวจร่างนางสมิงที่ค่อยๆกลับกลายเป็นร่างเสือดำมีรอยถูกยิงสองแห่งคือช่องท้องเลือดไหลซึมออกมากับกลางแสกหน้าระหว่างคิ้วทั้งสองข้างจุดนี้เองที่น่าจะเป็นจุดคาดของนางเสือสมิง พรานปลอดภัยใช่ไหม ชาวคณะต่างรีบมาหาพรานสิงห์อย่างเป็นห่วง พบว่านายพรานปลอดภัยดีไม่มีร่องรอยขีดข่วนแต่อย่างใด ข้าปลอดภัยพรานสิงห์ว่าแล้วมองสำรวจไปภายในถ้ำแห่งนั้น ที่นี้คงจะเป็นถ้ำสมบัติตามลายแทงทว่าแทนที่จะมีแก้วแหวนเงินทองสมบัติล้ำค่ากลับกลายเป็นว่าตรงมุมหนึ่งของถ้ำแห่งนั้นมีเพียงกองกระดูกของทั้งคนและสัตว์กองสุมอยู่เท่านั้น แต่ในนี้ไม่มีสมบัติกำนันผลเอ่ยแล้วลองสำรวจไปทั่วทั้งห้องโถงแห่งนั้น มันอาจจะมีทางเชื่อมต่อไปถึงโถงอื่น ทว่าสำรวจเท่าไหร่กลับไม่มีช่องทางใดอย่างที่คิดเสมือนว่าบัดนี้ตรงถ้ำแห่งนั้นเป็นจุดสุดท้าย สมบัติไม่มีมีเพียงกองกระดูกทุกสิ่งทุกอย่างเป็นความลวง ถึงแม้ว่าจะเป็นความจริงแต่ก็เชื่อได้ว่าระยะเวลาที่ผ่านมาอาจจะมีคนมาพบเจอแล้วถ่ายเทสมบัติออกไปจนหมดทิ้งไว้แต่กองกระดูกเป็นพะเนิงจนมาถึงปัจจุบัน ดังนั้นภารกิจในครั้งนี้จึงล้มเหลวไปไม่เป็นท่า ข้าจะลองสำรวจป่าแถวนี้ดูก่อนบางทีอาจจะมีถ้ำอื่นซ่อนตัวอยู่ก็ได้ถ้าถ้ำแห่งนั้นอาจจะเป็นที่เก็บสมบัติพรานสิงห์เอ่ยแล้วชวนชาวคณะออกมานอกถ้ำซึ่งบัดนี้ดวงตะวันเริ่มลาแสงไปบ้างแล้วเขาจึงให้หาฟืนมาก่อกองไฟพักแรมค้างคืนกันอยู่ตรงนั้นด้วยความหวังว่าในวันรุ่งขึ้นจะค้นหาถ้ำเป้าหมายเจอและได้พบกับสมบัติโบราณตามลายแทงที่อุตส่าห์ดันด้นกันมาไกลถึงชายแดนเมืองท่าขี้เหล็กและเมืองพะยากแห่งนี้